ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมที่สวนนะครับ เป็นที่สวน มันนะครับ แล้วก็มีทิวทัศน์วิวเขานะครับ นี่เลยนะครับ ที่มองเห็นด้านหน้าตรงนี้ เป็นทิวทัศน์วิวเขา ที่ต้องการจะขายนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จอหลักเขตตั้งแต่ นี่เลยนะครับ ตั้งแต่หลักตรงนี้ แล้วก็ยาวตามทางสาธารณะนะครับ ด้านนี้จะติดทางยาวเลยนะครับ ยาวไปถึงนู่นนะครับ นู่นนะครับ ยาวไปแล้วก็ นู่นเลยที่มองเห็นสวนมันนี้ทั้งหมดนะครับ เนื้อที่นะครับยี่สิบหกไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบหกตารางวานะครับแปลงนี้ ยี่สิบหกไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบหกตารางวานะครับ นี่เลยทิวทัศน์วิวเขาสวยเลย ที่ดินตั้งอยู่ ตำบลแก่งดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี นะครับเป็นที่เนินอย่างนี้เลยนะครับเป็นที่เนินปลูกมันสำปะหลังอยู่นะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับจะเข้าตามถนน คอนกรีตนะครับสลับคอนกรีตปุ๊บแล้วก็จะเข้าตามถนนเลียบคลองนะครับหนึ่งคลองสองถนน เข้ามา พอวิ่งเข้ามาปุ๊บแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเข้ามาจากหนึ่งคลองสองถนนเข้ามาอีก เข้ามาหาแปลงเนี่ยนะครับเข้ามาสามร้อยเมตรนะครับ ตามทางสาธารณะเข้ามาสามร้อยเมตรก็ชนแปลงเลย เป็นที่เนินโคกอย่างนี้นะครับปลูกมันอยู่ปัจจุบันนี้ตอนนี้ปลูกมันอยู่นะครับแต่ คุณป้านะครับคุณป้า แกต้องการที่จะขายนะครับต้องการที่จะขาย ที่ดินแปลงนี้ไปนะครับก็คือ เดี๋ยวจะให้ชมนะครับเดี๋ยวพาเดินชมก่อนนะครับ เป็นที่เนินสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่าแล้วรู้สึกว่าด้านนี้นะครับจะมีนาอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่า โฉนดด้านนี้นะครับด้านด้านทิศตะวันตกกับทิศใต้เนี่ย ระบุติดคลองด้วยนะครับติด ติดคลองแล้วก็ อ่าด้านทิศเหนือเนี่ยคือด้านนี้นะครับที่บัตรจอดรถอยู่ตอนนี้ ด้านทิศเหนือนะครับ แล้วไปนู่นเลยนะครับไปหาพุ่มต้นนู้นแล้วก็ ด้านทิศตะวันออกนะครับ รู้สึกตรงนั้นจะเป็นเพื่อนบ้านนะครับอยู่หัวมุมแปลงด้านนั้น เป็นเพื่อนบ้านนะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาต่อไฟฟ้ามาหรือยัง นะครับเดี๋ยวบัตรจะพาขึ้นรถไปชมนะครับ เป็นที่เนินเขาอย่างนี้เลยนะครับเป็นที่เนินเขาแล้วก็เป็นที่เนินที่สวยอย่างนี้แล้วก็มีทิวทัศน์วิวเขาด้วยนะครับ ตั้งอยู่ตำบลแก่งดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเดี๋ยวบัตรจะให้ชม รูปโฉนดนะครับอันนี้ อ่าพอดีบัตรไปขออนุญาตคุณคุณป้าแกนะครับแล้วก็ถ่ายเอกสารมานะครับเพื่อให้ให้ท่านได้รับชม รูปแปลงนะครับเดี๋ยวบัตรหันหัวขึ้นทิศเหนือนะครับหันหัวโฉนดขึ้นทิศเหนือแล้วก็ อาจจะให้ท่านชมรูปแปลงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางนิดนึงนะครับ นี่เลยนะครับรูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้นะครับสวยมากเลย นี่นะครับ โฉนดหันหัวขึ้นทิศเหนือนะครับก็ นี่รูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ หันหัวขึ้นทิศเหนือประมาณนี้นะครับตอนนี้บัตรจอดรถอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็บัตรเดินเดินมาริมนี้นะครับ ตั้งแต่มุมด้านนี้นะครับติดคลองสาธารณะ นะครับยาวๆเลยแล้วก็ ด้านนี้จะติดทางสาธารณะเช่นกันนะครับยาวมาแล้วก็ มาหักลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกมาอีกสามร้อยเมตรก็จะเป็นถนนเลียบคลองนะครับหนึ่งคลองสองถนน นะครับเป็นถนนเลียบคลองกว้างเลยแล้วก็ หัวมุมนะครับประมาณเนี้ยจะมีเพื่อนบ้านอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาต่อไฟฟ้ามาหรือยังนะครับ นี่นะครับประมาณนี้เลย อ่ายี่สิบหกไร่ นะครับยี่สิบหกไร่หนึ่งงาน เจ็ดสิบหกตารางวานะครับ นี่นะครับรูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้ เป็นโฉนด คุดแดงนสสี่จอนะครับประมาณนี้เลย นะครับ สนใจชมรูปโฉนดก็ทักไลน์เข้ามานะครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ขึ้นตำบลแก่งดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีก็คือ ที่ดินแปลงที่เป็นสวนมันเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ เป็นสวนมันทั้งหมดแล้วก็ด้านด้านเนี้ย ระบุติดคลองสาธารณะนะครับ แต่บัตรเพิ่งมานะครับไม่ยังไม่เห็นเลยว่ามีคลองหรือเปล่า นะครับก็เดี๋ยวจะพาเดินไปชม นะครับ นี่นะครับตามหลักเขตหลักแดนนะครับมีหลักหมุด นะครับมีหลักหมุดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเนี่ยมีเสาทุกจุดเลย นะครับเป็นที่เนินอย่างนี้เลย นู้นนะครับก็ตรงไป อพอมาถึงหลักนี้แล้วก็ ตัดเยื้องๆไปนี่หน่อยนึงนะครับ แปลงนี้เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับที่คุณคุณท่านใด ที่มองหาที่นะครับตรงนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเป็นที่วิวเขา คุณคุณท่านใดที่มองหาที่ทำสวนนะครับเป็นสวน ทุเรียนมังคุดอะไรต่างๆนะครับตรงนี้ กำลังดีเลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลย เขาที่มองเห็นนะครับเป็นเป็นทิวทัศน์วิวเขานะครับเป็นเขาขาดนะครับอันนี้เขาเรียกเขาขาด เขาลูกนี้ก็จะไปนู่นเลยนะครับยาวไป แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับเขาใหญ่นะครับเขานครราชสีมานะครับ ก็จะระบุเป็น ลำรางสาธารณะนะครับก็ น่าจะประมาณนี้ด้วยนะครับเนี่ยน่าจะมี นาด้วยนิดๆนะครับ เนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปนู่นเลย ด้านนู้นก็ไปนู่นนะครับไปถึงทางเส้นนู้นแล้วก็ตัดลงมาตามรูปโฉนด นะครับก็คือที่ดินแปลงนี้ทั้งแปลง นะครับ เป็น ที่ เนินแล้วก็ slope ลงนิดๆนะครับก็กำลังสวยเลย ตรงนี้นะครับคุณป้าเขาตั้งราคาขายไว้ ราคาขายเนี่ยนะครับที่แกเขียนราคามาให้เนี่ย ไร่ละหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับราคานี้ยังลดหย่อนได้นิดหน่อยแกว่าอย่างนั้น นะครับแกต้องการจะขายเอาเงินแบ่งให้ลูกให้หลานแล้วก็ นะครับแกก็อายุเยอะแล้วนะครับ แปลงนี้นะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่วิวเขานะครับแล้วก็ เป็นที่เนิน มีทิวทัศน์วิวเขาแล้วก็ห่างไฟฟ้าไม่ไกลเท่าไหร่ด้วย นะครับมีเพื่อนบ้านอยู่ไม่แน่ใจว่าเข้าต่อมาหรือยัง เข้าออกได้สองทางด้วยนะครับ บัตรขับรถมาด้านหลังนะครับก็จะ อ้อมนิดนึงนะครับ อ้อมมาแล้วก็ไปออกตรง บ่อดินนะครับออกจากลงจากถนนคอนกรีต เนี่ยนะครับน่าจะผ่านพุ่มปลายไม้ตรงนี้มาแต่วิ่งอ้อมมานะครับ ถ้าเราออกด้านนี้ก็จะประมาณสัก หนึ่งกิโลนะครับถ้าเราอ้อมมาด้านหลัง แต่ถ้าเราออกด้านนี้นะครับจากมุมแปลงออกไป หาถนนเลียบคลองสามร้อยเมตรเท่านั้น เดี๋ยวบัตรจะพาขึ้นรถไปชมนะครับ ต้องชมให้จบนะครับถึงจะเข้าใจรายละเอียดนะครับแล้วก็เส้นทางด้วยนะครับ คุณคุณท่านใดที่มาดูที่จะได้ไม่ผิดหวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องทางด้วยแล้วก็ ดูทำเลต่างๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าออกไปถนนสามสิบสามนะครับ ถนนสุวรรณศรไปออกตรงไฟแดงหนองสังนะครับจากตรงนี้ไปสิบสองกิโล นะครับ ไปถนนสามสิบสามนะครับ ไปออกตรงเกือบจะถึงสี่แยกกบินบุรีนะครับจากตรงนี้ไปสิบสองกิโลนะครับ แล้วก็จากตรงนี้ออกไป ถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับ ไปตรงออกไปออกตรงตลาดอุดมสุขนะครับจากตรงนี้ไปก็สิบสองกิโลเช่นกันนะครับออกนิคมกบิน จากตรงนี้ไปสิบสองกิโลนะครับ การสัญจรเข้าออกสะดวกนะครับรถวิ่งสะดวกเลย นะครับรถวิ่งสะดวก นี่นะครับคือแปลงนี้ ตามรูปโฉนด นะครับ สามสิบสามนะครับสิบสองกิโลแล้วก็ถนนสามศูนย์สี่ แล้วก็ออกไปจากแปลงไปขึ้นถนน เลียบคลองนะครับสามร้อยเมตร ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับถ้ามา เปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตหนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลนะครับ ขึ้นตำบลแก่งดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตหนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลนะครับ ถ้ามาจากสนามบินสุวรรณภูมิระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากิโล นะครับสนามบินสุวรรณภูมิถ้าท่านเดินทางมา ชลบุรีนะครับเปรียบเทียบจากชลบุรีหนึ่งร้อยห้าสิบสองกิโลเท่านั้น ฉะเชิงเทราหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากฉะเชิงเทรานะครับหนึ่งร้อยสิบห้ากิโล ราคาไร่ละ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับที่คุณ คุณป้านะครับแกแจ้งไว้จะขายเอาเงินแบ่งให้ลูกให้หลานนะครับแล้วต้องการขายด่วนด้วย ส่วนราคานี้ยังลดได้อีกนะครับที่แกแจ้งไว้ นะครับยังลดได้อีก ยี่สิบหกไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบหกตารางวานะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่ก็ลอง แวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับเดี๋ยวบัตรจะ พาไป ดูมุมนู้นนะครับแล้วก็ไปดูทางออกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถ นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของคุณคุณ นะครับที่ต้องการมองหาที่ดินสวยๆนะครับประมาณนั้น นะครับขออนุญาตขึ้นรถเลยนะครับ นี่นะครับบัตรก็ขับรถมาจากมุม มุมนั้นนะครับ จากมุมตรงแปลงตรงนั้นแล้วก็มาถึงตรงโค้งตรงนี้ นะครับก็คือหัวมุมที่ตัดของแปลงเราก็มาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ ก็จะตัดไป นี่เลยนะครับไปออกด้านนี้นะครับ จากมุมแปลงออกไป ผ่านสวนปาล์มไปนะครับก็ขึ้นถนนเลียบคลองนะครับ แล้วก็เป็นที่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับบรรยากาศโล่งๆราคานี้นะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่บัตรว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับน่าจับจองไว้ นะครับถ้าบัตรมีตังยังอยากได้ไว้เลยนะครับเป็นที่ สวน นะครับแล้วตรงข้ามกันไปก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับที่บัตรแจ้งไว้ นะครับนี่เลยแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขา ต่อไฟมาจากไหนนะครับก็คืออยู่ด้านทิศตะวันออกแปลงของเราคนละฝั่งถนนสาธารณะเส้นนี้ นะครับก็คือของเราก็ด้านนู้นก็จะไปถึงนู้นเลยนะครับถึง ทิวต้นยูคานะครับแล้วก็ตัดตรงลงไปของเราเป็นที่เนินสูงๆอย่างเงี้ย นะครับสวยๆเลยนะครับ ราคาไร่ละแสนหกหมื่นห้าพันราคานี้น่าจับจองไว้ นะครับส่วนจะต่อรองยังไงก็ลองมาคุยกับเจ้าของดูนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่สวยมากเลย นะครับ เดี๋ยวบัตรก็จะพาไปชมหัวมุมนู้นอีกนะครับแล้วก็พาขึ้นรถไปชมทางออกนะครับ นี่นะครับบัตรก็มา เอ่อเมื่อกี้บัตรจอดอยู่ตรงมุมตรงนั้นนะครับแล้วก็ตัดขึ้นมานี่นะครับ แล้วก็จากมุมตรงนั้นนะครับมุมแปลงตรงนี้แล้วก็ยิงไปนู่นเลยนะครับไปหาทิวต้นยูคาตรงนู้น นะครับคือแปลงนี้ทั้งหมด ด้านนี้ก็ตัดตรงไปนี่เลยนะครับตามรูปโฉนด นะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางให้ชมอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้นะครับบัตรอยู่ตรง นี้นะครับบัตรอยู่ตรงหัวมุมตรงนี้ นะครับแล้วก็นี่นะครับประมาณนี้เลยตอนนี้บัตรอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัดตรงไปนี่นะครับแล้วก็จะไปติดคลองสาธารณะ นะครับเราติดถนนยาวๆเลย นะครับแล้วเดี๋ยวบัตรจะพาออกมาด้านนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็นะครับประมาณนี้นะครับที่ดินยี่สิบหกไร่ อ่าหนึ่งงานนะครับเจ็ดสิบหกตารางวานะครับก็คือ เป็นที่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่ อ่ามองหาที่ดินนะครับที่ต้องการจะซื้อที่เก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกให้หลาน นะครับถือว่าราคาซอฟต์มากเลยนะครับที่ดิน โซนนี้รอบข้างนะครับบัตรแจ้งไว้เลยว่ามีแต่ราคาไร่ละอยู่ประมาณ สองแสนห้าถึงสามแสนบาทนะครับแต่ตรงนี้ ราคาแสน ต้นๆนะครับแสนหกหมื่นห้าพันราคานี้ยังลดหย่อนได้ นะครับแต่แกว่าลดหย่อนได้อีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาไปชมเส้นทางนะครับแล้วก็จะ ลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับก็คือเราจะออกไปทางนี้ นะครับตามทางสาธารณะเนี่ยนะครับทางนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก ห้าถึงหกเมตรนะครับที่กันไว้นะครับ ก็จะมีแนวเขตแดนกันไว้เลยนะครับตรงนี้เราออกไปหน่อยเดียวก็เป็นถนนเลียบคลอง นะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่ก็ลอง เข้ามาชมได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถพาไปชมทางออกนะครับ นี่นะครับขึ้นมาบนรถแล้วนะครับก็ เพื่อนบ้านอยู่นี่เลยนะครับบ้านหลังใหญ่สองชั้นนะครับก็เป็น เพื่อนบ้านมาอยู่นะครับไม่เปี่ยวนะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็มีทิวทัศน์วิวเขาด้วยนะครับมันจะครึ้มๆนิดนึงนะครับ ก็จุดประสงค์ก็เริ่มออกจากแปลงนะครับออกจากแปลงไปตามทางสาธารณะแล้วก็จะไปถนนเลียบคลอง เราจะออกจากแปลงไปแค่สามร้อย เมตรเท่านั้นนะครับไม่ไกลเลยนะครับก็วิ่งออกไป เพียงแค่สามร้อยเมตรนะครับ นี่นะครับระหว่างทางที่เราออกมาเนี่ยนะครับก็จะ ประมาณ สามร้อยเมตรเนี่ยนะครับก็จะเป็นทางเนี่ยนะครับที่ลงจากถนนเลียบคลองนะครับ นี่นะครับเราวิ่งออกมาจริงๆไม่น่าจะถึงสามร้อยด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นถนนเลียบคลองแล้วนะครับด้านหน้านี้ นะครับเป็นถนนเลียบคลองแล้วก็ ทางเส้นนี้เป็นทางสาธารณะนะครับประโยชน์นะครับมีเพื่อนบ้านอยู่ด้านในด้วย แล้ว ข้างๆนี้ก็มาทำเป็นสวนนะครับระหว่างทางที่เราเข้าสวนเนี่ยเข้าเข้าที่เราเนี่ยนะครับก็จะเป็น สวนทุเรียนนะครับแล้วก็สวนปาล์มของเพื่อนนะครับ แต่ทางที่เราเที่ยวนี่เป็นทางสาธารณะชัดเจนนะครับโฉนดเราระบุทาง และเราก็จะขึ้นถนนเลียบคลองนะครับ อันนี้เขาเรียกหนึ่งคลองสองถนนนะครับ นี่เลยนะครับเราสามารถเข้าออกได้หลายทางด้วยนะครับ นี่นะครับเราก็จะขึ้นถนนเลียบคลองแล้วก็ ตรงไปก็จะไปถนนคอนกรีตได้เช่นกันนะครับไปถนนคอนกรีตแล้วก็ เนี่ยนะครับตรงข้ามกันไปก็จะเป็น สวนมะเขือนะครับต่างๆนะครับเป็นสวนมะเขือเป็นสวน ชาวบ้านส่วนใหญ่นะครับก็จะมาอยู่กันแบบนี้ นะครับคลองก็มีน้ำใช้ตลอดแน่นอนนะครับ นี่นะครับ ทางเข้าเราก็เข้าตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่อยากจะให้ท่านๆนะครับคุณคุณได้รับชมนะครับ แล้วก็ บัตรก็จะลาตรงนี้เลยนะครับวันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีแต่ความร่ำรวยเงินทองนะครับเงินไหลนองทองไหลมา นี่นะครับลงจากหัวมุมตรงที่บัตรขี่รถมานะครับลงไป นะครับผ่านสวนปาล์มต้นนี้ไปนะครับก็คือวิ่งตามทางสาธารณะของเราไปก็ชนแปลงเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับ ตรงข้ามกันไปก็จะมีเป็นสวนมะเขือนะครับสวนยางพาราแล้วก็ นี่นะครับเป็นสวนมีทิวทัศน์วิวเขาอย่างนี้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้านประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ คุณคุณท่านใดที่มองหาที่สวนก็ลองแวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับตั้งอยู่ตำบลแก่งดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี นะครับก็ประมาณนี้นะครับที่บัตรจะฝากคุณคุณไว้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลฟ์นี้ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็กราบขอบ ขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกัน สำหรับวันนี้บัตรขอจบที่ดินยี่สิบหกไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบหกตารางวาตั้งอยู่ตำบล แก่งดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ